สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียน ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ ในเรื่องบรรทัดเหล็กนะครับ หรือช่างทั่วไปเขาจะเรียกว่าฟุตเหล็ก นะครับ บรรทัดเหล็กเนี่ยเราทำมาจาก โลหะ นะครับ เหล็กที่ ทนต่อการเกิดสนิม โลหะที่ทนต่อการเกิดสนิม นะครับหรือง่ายๆก็คือเป็นสแตนเลสนะครับ นะซึ่งบรรทัดเหล็กเนี่ยเราสามารถใช้วัดชิ้นงาน นะวัดความยาว หรือบางงานบางชนิดสามารถวัด ชิ้นงานที่มีความโค้งงอได้นะครับ นะ บรรทัดเหล็กเนี่ย จะแบ่งออกมาเป็นอยู่สี่ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับบรรทัดเหล็ก ทั่วไป นะครับเราจะเห็นทั่วไปเลยนะครับก็เป็น บรรทัดเหล็กที่เป็นสแตนเลส นะก็มีหลากหลาย ขนาดความยาว นะครับ ที่มีความยาวที่แตกต่างกันนะครับ บรรทัดเหล็กก็ทำมาจากเหล็กเครื่องมือมีลักษณะแข็ง ไม่สามารถบิดงอได้นะครับตัวนี้ นะครับ ก็ส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นสแตนเลส หรือว่าเป็นอลูมิเนียม นะครับบรรทัดเหล็กพวกนี้นะครับก็จะมีหน่วยวัดที่เป็นระบบเมตริกแล้วก็ระบบอังกฤษ นะครับ ประเภทที่สองนะครับ ก็คือบรรทัดเหล็กชนิดหน้าแคบ และงอได้นะครับ ชนิดนี้นะครับก็จะมีความ สปริงความยืดหยุ่นนะครับสามารถ โค้งงอได้แล้วก็คืนตัวได้นะครับ ก็จะเป็นบรรทัดที่มีความยาว หกนิ้ว กว้างหนึ่งส่วนสองนิ้วหนาหนึ่งส่วนสี่นิ้วทำมาจากเหล็กสปริงชุบแข็งแล้วก็มาอบอ่อน นะครับเพื่อมันมีความยืดหยุ่นยืดตัวได้นะครับสามารถงอได้นะครับปรับตัว งอสำหรับวัดช่องเล็กๆหรือวัดระยะที่สั้น กว่ากว่าความยาวของบรรทัดนะครับ สามนะครับบรรทัดแบบขอเกี่ยวนะครับนะก็จะมีปลายด้านปลายก็จะมีตะขอนะครับมีขอสำหรับ ยึดระยะนะครับของชิ้นงานขอบของชิ้นงานนะครับ นะ ก็มีขอเกี่ยวก็สะดวกนะครับในการใช้งานนะครับ รวดเร็วเวลาเราเกาะขอบไว้มันก็ไม่ต้องเลื่อนบรรทัดเลื่อนไปเลื่อนมานะครับสามารถ วัดจุดเริ่มต้นนะครับสำหรับการวัด จะโค้งมนหรือว่าลบคมที่มีมุมก็สามารถวัดได้นะครับเพราะว่าเรายึด อขอบ เป็นหลักนะครับ ว่าได้ค่าความถูกต้องกว่าบรรทัดเหล็กชนิดอื่นนะครับ นะเพราะชนิดอื่นเนี่ยมันตรง ตัวนี้ตะขอมันสามารถยึด ตัวขอบ เป็นตำแหน่ง เริ่มต้นได้ ประเภทที่สี่นะครับ บรรทัดขนาดสั้นนะครับจะมีขนาดที่สั้นแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะมีตัวด้ามจับนะครับสำหรับจับยึดบรรทัดสั้นเพื่อสอดลงไป วัดระยะนะครับ ก็ แบ่งตามขนาดนะครับในระบบอังกฤษก็จะมีบรรทัด ขนาดสั้นห้าขนาดก็คือหนึ่งส่วนสี่นิ้วสามส่วนแปดนิ้ว หนึ่งส่วนสองนิ้วแล้วก็สามส่วนสี่นิ้ว และหนึ่งนิ้วนะครับก็จะมีอยู่ ห้าชนิดนะครับในระบบ อังกฤษ นะครับก็มีด้ามจับนะครับเพราะว่า เวลาที่เราวัดในร่องในบ่าในรู นะครับมือเราไม่สามารถใส่เข้าไปได้นะครับไม่สามารถจับบรรทัดตัวนี้ได้ก็ใช้ด้ามจับ นะครับใส่เข้าไปแล้วก็ปรับล็อก แล้วก็ วัดระยะดูนะครับร่องที่มันเป็นขั้นๆนะครับก็ต้องใช้ บรรทัดขนาดสั้นเป็นตัววัด ขีดมาตราส่วน บนบรรทัดเหล็กนะครับก็จะมี สเกลที่ ขีดนะครับที่อยู่ในบรรทัดเหล็ก ก็จะประกอบด้วยสองระบบก็คือระบบอังกฤษและก็ระบบเมตริกนะครับ ก็จะอยู่คนละด้านกันนะครับพลิกกลับด้าน นะขีดมาตราส่วนก็จะเริ่มจาก ตัวเลขจากด้านซ้ายไปขวามือนะครับเวลาที่เราอ่าน นะแต่ละขีดแต่ละขีดก็จะมีค่าความหมายของมัน ขีดมาตราส่วนในระบบอังกฤษนะครับหน่วยวัดระบบอังกฤษก็คือจะใช้เป็นหน่วยนิ้ว นะขีดมาตราส่วนหรือขีดสเกล นะครับก็จะแบ่งเป็นระยะนะครับแบ่งออกมานะครับ ก็จะแบ่งทั้งหมดเป็นแปดส่วนนะครับ แล้วก็ในแปดส่วนก็จะแบ่งละเอียดลงไปอีก นะก็จะเป็นสิบหกส่วนสามสิบสองส่วนแล้วก็ หกสิบสี่ส่วน นะครับนะเหมือนในรูปนะครับ จากตรงนี้นะครับ นะตรงนี้คือครึ่งนิ้ว นะครับ นะแบ่งส่วน นะ ตำแหน่งนี้คือหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วก็แบ่งมาครึ่งนิ้ว หนึ่งส่วนสี่นิ้ว หนึ่งส่วน แปดนิ้วหนึ่งส่วน สิบหกหนึ่งส่วน สามสิบสอง หนึ่งส่วนสามสิบสอง หนึ่งส่วนหกสิบสี่นะครับก็แบ่งขีด มาตราส่วนในระบบเมตริกนะครับเมตริกก็จะใช้เป็น เมตรเซนติเมตรมิลลิเมตรนะครับ แต่บรรทัดเหล็กเนี่ย มันไม่ถึงเมตรนะครับ ก็ขีดมาตราส่วนในระบบเมตริกก็แบ่งช่องนะครับโดยจะมีความหมาย จะมีความยาว นะแต่ละช่อง นะครับที่ไม่เท่ากันนะครับ นะ ด้านนี้นะครับด้านนี้ ด้านนี้ จะเป็นขีดละหนึ่งมิลลิเมตรนะครับนะถ้าเราสังเกตดูนะครับ ขีดสั้นที่สุดขีดละหนึ่งมิลลิเมตรนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขีดที่ห้าก็จะยาวกว่าขีดละหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ ห้ามิลลิเมตรจะยาวกว่า นะครับแล้วเรานับต่อไปหก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะขีดสิบคือขีดที่ยาวกว่าขีดห้า นะครับก็คือสิบมิลลิเมตร นะครับสิบมิลลิเมตรก็จะมีเลขหนึ่งนะครับ นะก็คือหนึ่งเซนติเมตร ก็จะนับแบบนี้นะครับ ส่วน ด้านที่มันมีความละเอียดมากกว่านะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ก็จะมีขีดสั้น ที่สุดนะ สั้นที่สุดก็คือขีดละ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร นะครับ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า สาม สามจุดห้า สี่ สี่จุดห้า แล้วก็ ขีดห้า นะครับ นะก็จะนับ ไปเหมือนกันนะครับแต่จะมีความละเอียดมากกว่าฝั่งด้านบนนะครับ ฝั่งด้านบนจะเป็นขีดละหนึ่ง ฝั่งฝั่งด้านล่างจะเป็นขีดละ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ก็จะอ่านง่ายหน่อยนะครับในส่วนของระบบเมตริกเพราะว่าเราคุ้นเคย ส่วนนิ้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ใช้ เรามาดูวิธีการอ่านนะครับวิธีการอ่านบรรทัดเนี่ย บรรทัดเหล็กนะครับ ให้อ่านขีดมาตราส่วนที่อยู่ใกล้ จุดปลายความยาวของชิ้นงานมากที่สุด ก็คือขีดที่มันตรงกับ ชิ้นงานที่เราวัด ก็อ่านตัวนั้น อ่านตามค่าที่วัดได้นะครับสามารถอ่าน ค่าความละเอียด การอ่านค่าบรรทัดเหล็กระบบหน่วยอังกฤษนะครับก็จะอ่าน ค่าระยะความความยาวเนี่ย คือระยะหนึ่งนิ้ว โดยหนึ่งนิ้วเขาจะแบ่งออกเป็นส่วนๆนะครับเขามีอยู่สี่ สี่ส่วนด้วยกันสี่แบบด้วยกันก็คือ แปดส่วน หนึ่งส่วนแปด สิบหกส่วนนะครับหนึ่งส่วนสิบหก สามสิบสองส่วนนะครับคือหนึ่งส่วนสามสิบสองแล้วก็หกสิบสี่ส่วนคือ หนึ่งส่วนหกสิบสี่นิ้ว นะครับ ถ้าความยาวของชิ้นงานเนี่ยมันมากกว่าหนึ่งนิ้วนะก็ เราก็จะอ่านจำนวนเต็มหนึ่งนิ้วก่อน นะครับแล้วก็ตามด้วย เศษส่วนอย่างเช่น หนึ่งนิ้ว เจ็ดส่วนแปด นิ้วนะครับหนึ่งนิ้วสิบห้าส่วนสิบหก นะครับตามด้วยนิ้วนะครับอันนี้คือวิธีการอ่าน ตัวอย่างนะครับดูที่ตัวอย่างความยาวหนึ่งนิ้วแบ่งออกเป็นแปดส่วนเราจะเรียกว่าแปดหุน อ่า ขีดที่หนึ่งนะครับก็คือหนึ่ง ส่วนแปดเพราะว่า ในหนึ่งนิ้วเนี่ยเราแบ่งเป็นแปดส่วน หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนแปด ก็คือหนึ่งหุน นะครับ สองส่วนแปดสามส่วนแปดสี่ส่วนแปด นะครับสี่ส่วนแปด ก็คือครึ่งหนึ่ง นะสี่ก็คือครึ่งหนึ่งของแปดนะครับก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับหนึ่งส่วนสองนิ้วหรือว่าสี่หุน นะครึ่งนิ้วนะครับเท่ากับสี่หุน อ่า ก็ มาถึงถ้าเป็นหนึ่งนิ้วนะครับก็จะเป็นแปดหุน นะครับ ห้าหุนหกหุนเจ็ดหุนแปดหุนก็ว่ากันไปนะครับตาม ระยะที่เราวัดได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราวัดไปแล้วมันเกินนะครับ มันเลยหนึ่งนิ้วนะครับก็คือหนึ่งนิ้ว นะครับห้าส่วนแปดนะครับ หนึ่งนิ้วห้าส่วนแปดนิ้วนะครับก็คือ หนึ่งนิ้วห้าหุน ประมาณนี้นะครับในการอ่าน ตัวอย่างนะครับในการวัด ของบรรทัดเหล็กในระบบเมตริกนะครับตัวอย่างก็จะเป็นค่าความละเอียดที่ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร นะครับ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร อันนี้ ขีดสั้นนี้นะครับด้านล่างขีดสั้นขีดละ ศูนย์จุดห้า อ่าขีดละ ศูนย์จุดห้า นะครับ ขีดยาวขึ้นมา ก็คือหนึ่งขีดยาวกว่านั้น ก็คือห้า นะครับแล้วก็ ขีดยาวสุด คือสิบ นะครับทีนี้ ตัวนี้เขาเริ่มต้นให้ให้เราเห็นก็คือสิบกว่าแล้วนะครับก็คือเราเห็นเลขสอง นะก็คือ ยี่สิบมิลนะครับหรือสองเซนติเมตร นะ เราก็มองดูนะครับวิธีการอ่านง่ายๆกว่าสายตามาเห็นอ๋อตัวนี้ขีดนี้เท่ากับขีดละห้า ก็คือยี่สิบห้ามิลลิเมตรหรือ สองจุดห้า เซนติเมตร นะครับ ตัวอย่างต่อมาเรามองมาแล้วปึ๊บขีดอยู่ตรงนี้ เราเห็นแล้วอ๋อมันเลยเลขสาม สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ครับมันตรงขีดยาวขีดนี้ครับก็คือสามสิบสองมิลลิเมตรนะครับหรือว่า สามจุดสอง เซนติเมตร ตัวนี้นะครับสี่สิบอ๋อมาตรงขีดนี้ขีดที่หนึ่งก็คือสี่สิบเอ็ด นี้ตัวนี้นะครับ มันตรงกับขีดเล็กๆตรงนี้แสดงว่าต้องมีแล้ว จุดห้า เราก็ดูสี่สิบ ตัวนี้สี่สิบเห็นขีดห้าแล้วสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าจุดห้ามิลลิเมตร นะครับนี่คือวิธีการอ่านนะครับก็ดูแล้วก็ อ่านขีดที่มันตรงนะครับก็ใช้ ตัวนั้นเป็นคำตอบ ทีนี้การใช้งานนะครับการใช้งานบรรทัดเหล็กให้ถูกถูกต้องนะครับถูกวิธี นะครับก็จะมี ขั้นตอนหรือว่ารายละเอียดดังนี้นะครับ วิธีการที่เราจะวัดการใช้งานนะครับก็วางบรรทัดเหล็กบนผิวงานให้ขนานกับขอบของชิ้นงานครับ วางมันชิดกับ ขอบของชิ้นงานครับ จัดตำแหน่งขีดศูนย์ของบรรทัดเหล็กให้ตรงกับขอบชิ้นงานนะครับนี่ตรงนี้นะครับขอบข้างไม่ใช่จุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นจะมีขีดยาวแล้วก็ นี่เป็นตำแหน่ง center นะครับเป็นศูนย์ นะครับขีดศูนย์ สามนะครับ ในกรณีที่ ขีดศูนย์ของบรรทัดเหล็กเนี่ยมันมีรอยขีดรอยสึก ทำให้อาจจะอ่านค่าไม่ถูกต้องนะครับเราก็ ใช้ขีดมาตราส่วนอื่นอ้างอิงแทนในการวัด อย่างเช่น ถ้าศูนย์มันบิดเบี้ยวมันหายมันไม่ตรงไม่รู้อยู่ตรงไหนก็เริ่มจากหนึ่งก็ได้จากสองก็ได้ จาก สองจุดห้า ก็ได้จากสามก็ได้เป็นตัวอ้างอิงหมายความว่าให้ตัวพวกนี้นะครับเนี่ยสองเนี่ยกลายเป็นตัวเริ่ม เป็นศูนย์แทนนะครับสมมติว่า ศูนย์อยู่ตรงเลขสองแล้ว ขีดที่ต้องการมาอยู่ตรงเลขสี่เราก็นับไปนะครับก็เป็น หนึ่ง สองนะครับก็คือสองเซนติเมตรหรือว่ายี่สิบมิลลิเมตรนะครับอันนี้คือวิธีการ นะครับไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่นะครับมันสามารถใช้ได้ ก็แค่หาจุดอ้างอิง เริ่มต้นที่ศูนย์ แทนตัวเดิม สี่นะครับใช้นิ้วดัน ขอบชิ้นงานนะครับและใช้ หัวแม่โป้งกดบรรทัดเหล็กให้แนบสนิทนะครับเพื่อให้การอ่านมันถูกต้องแม่นยำนะครับห้าจัดตำแหน่ง แนวของชิ้นงานกับขอบของบรรทัดเหล็กให้อยู่ในแนวเดียวกัน หกอ่านค่า การวัดจากบรรทัดเหล็กโดยมองที่ขีดให้ตรงกับขอบงานนะครับเพื่อให้การอ่านถูกต้องและเที่ยงตรงมากที่สุด นะครับส่วนการบำรุงรักษา นะครับ เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทุกอย่างนะครับใช้แล้วก็ต้อง บำรุงรักษาให้มันดีนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของมันให้ใช้งานได้นานๆให้คุ้มค่า นะครับ มันมีทั้งการบำรุงรักษาและก็ข้อห้ามนะ หนึ่งคือห้ามนำบรรทัดเหล็กวัดชิ้นงานที่มีความร้อนนะครับโลหะได้รับความร้อนก็จะเกิด การขยายตัวอาจจะเกิดการบิดเบี้ยวหรือว่า หมึกสีที่ขีด นะครับอาจจะหายไปได้เพราะความร้อนนะครับสองวางบรรทัดเหล็กในแนวระนาบ เสมอนะครับให้เป็นระนาบเดียวกันนะครับจะได้อ่านได้ถูกต้องนะครับสาม ห้ามนำบรรทัดเหล็กเก็บรวมกับเครื่องมือชนิดอื่นนะครับ เพราะว่าเวลาเราวางไปแล้วมันอาจจะเกิดรอยขีดหรือว่าเกิดทับบิดเบี้ยวนะครับทำให้บรรทัดเหล็กเราเสียหายใช้งานไม่ได้ สี่การ วัดชิ้นงานนะครับต้องลบคมชิ้นงานให้เรียบร้อยนะครับน่าจะบาดไม่ว่าไม่ว่าจะบาด ที่เครื่องมือเราหรือว่ามือเรา ก็อาจจะโดนบาดก็ได้นะครับ ห้าตรวจสอบความ คมชัดและความสมบูรณ์ของขีดมาตราส่วนก่อนใช้งานทุกครั้ง หกทำความสะอาดบรรทัดเหล็กหลังการใช้งานทุกครั้งนะครับอันนี้เป็นการบำรุงรักษา นะครับ เนื้อหาของ บรรทัดเหล็กนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ นักเรียน ก็อย่าลืม สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ ทำแบบทดสอบออนไลน์ ส่งครูใน กลุ่มไลน์ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมทำ แบบทดสอบข้อเขียนนะครับ ใน ระบบออนไลน์นะครับ สแกนเข้าไปสแกนลิงก์เข้าไปแล้วก็ ทำในสมุด จากนั้นก็ถ่ายรูปส่งครูนะครับ ในหน่วยที่สองก็ จบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ไว้ดูต่อในหน่วยต่อไปครับ สวัสดีครับ